ใช่ค่ะข่าวต่อมาของเรานะคะนี่ต้องปรับอารมณ์กันนิดนึงสำหรับครอบครัวของคุณอาแสงสุรีก็คือนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเลยก็เพิ่งรายงานข่าวกันไปว่าเราสูญเสียคุณอานะคะด้วยวัย
ค่ะ
68 ปีไปอย่างคุณอาจากไปอย่างสงบนะคะด้วยโควิด -19 เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งครอบครัวก็ได้นำเถ้ากระดูกอัฐินะคะไปสวดพระอภิธรรมต่อที่วัดยางสุทธารามนะคะเป็นเวลา 3 คืนเรียบร้อยละล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะครอบครัวของลูกทุ่งผู้ล่วงลับนำโดยคุณแอนก็คือภรรยานะคะลูกหลานพร้อมกับจิตอาสาก็คือคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะนำอัฐิของคุณอาแสงสุรีค่ะลงเรือไปลอยอังคารที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาครนะคะโดยจิตอาสาคนดังเนี่ยเผยว่าในวันที่นักร้องในดวงใจจากไปไม่มีโอกาสได้เดินทางไปรับร่างเพื่อนำร่างไปฌาปนกิจส่งนะคะก็คือหลังจากตอนนั้นเข้าใจแหละว่ามันฉุกละหุกมากๆเลยค่ะซึ่งวันนั้นนะคะมีคุณไทยเอกพันธ์ไปช่วยเหลือแต่วันนี้ค่ะตั้งใจเดินทางมาด้วยตัวเองเพื่อส่งคุณแสงสุรีไปอยู่กับแม่น้ำคงคาค่ะ
อืมค่ะก็ขอ
ตอนแรกที่เรารายงานกันไปว่ามีข่าวลือออกมาเนาะแล้วก็มายืนยันกันว่าคุณอายังอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณอาก็ต่อสู้กับโรคโควิดจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็จากพวกเราไปยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ